ด้วย ก็คือรายได้อาจ จะสามารถจ่ายได้ มากกว่า 2,500 อีกสัก500 บาท 20% ก็500 บาท ก็แปลว่าต่ำกว่า 3,000 บาท นะคะต่ำกว่า 3,000 บาทนั้นถือเป็นคนจน เพราะถือเป็นคนเกือบจน 3,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตารางนี้ เราจะเห็นว่าในปี 31 นั้นเนี่ย นะรวมคนจนมากจนน้อย ก็คือเป็นคนจนนี่ 65.26% และมีคนเกือบจน 9.73% นะ 9.73% อันนี้ดูคอลัมน์ทางด้านซ้ายมือ ของตารางนี้นะคะ ที่ว่ามีสัดส่วนคนจนแล้วก็เกือบจนนะเกือบจนส่วนขยับมาทางขวาเนี่ย มันเป็นจำนวนตัวเลขของคน เราเพื่อไม่ให้ เสียเวลาเราพูดสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นตอนสรุป นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า คนจนเนี่ย 65% เกือบจน 9.73% ลงมาเลย จนสุดท้ายเลยปี 55 คนจนเนี่ยนะคะ คนจนเนี่ย มันมีจนมาก 5% เรียกว่าจนดักดานน่ะจนน้อย 7.58 รวมแล้ว ก็ยังเป็นคนจน 12.61 คืออยู่ใต้เส้นความยากจนแต่มีคนเกือบจนอีก 10.8% ดังนั้นความหมายคืออะไร ความหมายก็คือว่า เรามีทั้งคนจนและเกือบจนซึ่งรวมแล้วเป็นคนจนจริงๆก็ 24.4% นะคะ 24.4% เราจึงจากตารางนี้เนี่ย ต้องการจะโชว์ว่าคำว่า 12.61% นั้น มันยังไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงมากเพราะว่าบางคนมันก็เกือบจนน่ะเพราะฉะนั้นหมายว่าคนเกือบจน ก็ยังมี 10.8% นะรวมแล้วก็20กว่าเปอร์เซ็นต์แต่แน่นอนยังดีกว่าปี 31 มากที่ ประมาณ70กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งคนจนและคนเกือบจน นะคนจนและเกือบจน70กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดผ่านเวลาจาก31มาเนี่ยมา24ปี มา24ปีตัวเลขก็ลดลงมาเป็นลำดับดังที่เราเห็น แต่ก็ไม่น่าพอใจถ้าเราคิดว่าคนร้อยคน คนร้อยคนนั้นน่ะมีคนจนตั้ง20กว่าคนจนยกตัวอย่างเช่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเป็นคนจนเป็นคนที่มีเงิน 3,000 บาทลงมา นะถ้านับวันนี้นะ 3,000 บาทลงมาเนี่ยมีถึงต่อคนต่อเดือนเนี่ยมีถึง1 ใน 4ของประชากรทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นแปลว่าประชากรทั้งประเทศเนี่ย1 ใน 4เนี่ยจนมาก ถึงแม้ว่า 3,000 บาทก็อย่านึกว่า มันจะพอนะคะเพราะว่าคนบางคน 2,500 ถ้าอยู่ในชนบทบางคน 3,000 บาทแต่อยู่ในเมืองอ่ะ มันก็ 3,000 บาทมันก็จนเหมือนกันแหละค่ะ เพราะนั้น มาตรงนี้เราได้เพิ่ม จากครั้งที่แล้วตรงอธิบายจนมากจนน้อยและเกือบจนเนี่ยเพื่อเพิ่มเติม นะว่าแม้จะดูดี นะเมื่อเราพูดไว้แล้วว่าความเหลื่อมล้ำยังมีสูง นะความเหลื่อมล้ำยังมีสูงความมั่งคั่งยังไปอยู่ที่คนจำนวนน้อย 10% แต่ จำนวนคนจนแม้จะลดลงแต่คิดแล้วไม่น่าพอใจเพราะจนกับเกือบจนก็เกือบ1 ใน 4ของ ประชากรทั้งประเทศดังนั้นเราอย่าดีใจก็ยิ้มยิ้มย่องว่าตัวเลขคนจนของเรานั้นเนี่ยลดลงไปมาก เพราะความเหลื่อมล้ำยังมีอยู่สูงและจริงๆแล้วคนจน จนมากๆเนี่ยก็คือ1 ใน 4ของประเทศนั่นเองเดี๋ยวเรามาพบกันครึ่งหลังค่ะ เอาละค่ะครึ่งหลัง เราก็จะมาคุยกันว่าคนจนอยู่ที่ไหนบ้างเรารู้ตัวเลขละ นะคะก็คือ ถ้าหากว่าเป็นคนจนมากๆเนี่ยก็ตัวเลขประมาณ8 ล้านกว่าคน นะแล้วก็สัดส่วนก็ยังคิดเป็นประมาณ 12% นะประมาณ 12% แต่ว่าถ้าหากว่าถ้าเราดูว่า 3,000 บาทลงมาเนี่ยมันก็ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือ1 ใน 4ของประชากรทั้งประเทศ แล้วคนจนอยู่ที่ไหนบ้าง ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้พูดนำชี้นำไปนิดหนึ่งเรื่องแรงงานในระบบนอกระบบเราพูดถึงคำว่าแรงงานนอกระบบเนี่ยแรงงานนอกระบบเนี่ยขาดความมั่นคงในชีวิตไม่มีสวัสดิการไม่มีอะไรเลยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยถ้าหากว่าครอบครัวประสบชะตากรรมมีใครเจ็บป่วยหรือประสบทุพพิฆภัยคนเหล่านี้เนี่ยก็ ลำบากนะไม่มีเงินชดเชยไม่มีการประกันสังคมไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลย นะแล้วก็ในที่สุดเขายังชั่วขึ้นด้วยโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคซึ่งจะมีคนไปพูดที่สหประชาชาติ แล้วการที่ไปพูดสหประชาชาติเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคเนี้ยเน้นก็ขอพูดไว้เพิ่มสักนิดหนึ่งว่า หลายคนดูเหมือนว่าเกลียดมันและรังเกียจ คนที่ประกอบอาชีพแพทย์จำนวนหนึ่ง เกลียดชังโครงการนี้แต่จริงๆคนที่คิดโครงการนี้ก็คือเป็นคณะแพทย์นั่นแหละโดยเฉพาะหมอสงวนและคณะไม่ใช่หมอสงวนคนเดียว ต้องให้เครดิตมากที่สุด นะแล้วมีอยู่บางวันเนี่ยคือตอนหลังเนี่ยแกก็ ป่วยเป็นมะเร็งแกจะต้องไปหาหมอแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมีคณะแพทย์มาจากประเทศจีนมาพบ หมอสงวนยอมที่จะไม่ไปตามนัดเพราะเขาถือว่ามันเป็นความภาคภูมิใจ ที่ประเทศยิ่งใหญ่อย่างประเทศจีนเนี่ยขอมาดูงานเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรค และโครงการนี้เขาเอาไป ส่งให้ประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ก็ไม่เอา นะแต่ว่าคุณทักษิณชินวัตรทำให้มันเกิดขึ้นและใช้คำว่า30 บาทเราดูเราก็อาจจะสงสัยแต่ความจริง30 บาทถ้าเราคิดกลับมันก็ประมาณ1 ดอลลาร์ ในทางสากลเนี่ยอธิบายได้เลยก็คือคุณเจ็บป่วยแบบไหนจ่าย1 ดอลลาร์ประมาณ1 ดอลลาร์นะในการประพบ แต่ว่านี่เป็นความภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นแรงงานนอกระบบจึงมีชีวิตที่ดีขึ้นและนี่คือส่วนหนึ่ง ในทัศนะของตัวดิฉันเองว่าที่ทำให้สัดส่วนคนยากจนเนี่ย มีความยากจนจำนวนคนน้อยลง นะตัวเลขมันดีขึ้น คือคนอยู่ใต้เส้นความยากจนเหตุเพราะว่า นี่จะเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่ง นะนอกจากปัญหาการศึกษาปัญหาการให้กู้ยืมเงินเพื่อเรียนในขั้นอุดมศึกษา หรือว่าในขั้นมัธยมก็ตามแต่ว่าที่สำคัญก็คือการเจ็บป่วยแต่ละครั้งนั้นน่ะมันทำให้ครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยเรียกว่าประสบชะตากรรมที่หนักหน่วงมากเมื่อเป็นเช่นนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราจะได้พูดต่อไปก็น่าจะมีปัญหาการศึกษาอีกอันหนึ่งซึ่งจะมีส่วน ทำให้ตัวเลขของคนยากจนเนี่ยนะก็จะน้อยลง เพราะว่าเมื่อมีการศึกษาสูงขึ้นสามารถทำงานและมีรายได้มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งแต่ปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือสวัสดิการในชีวิตและคน20 กว่าล้านคนที่เป็นแรงงานนอกระบบนั้นเนี่ย ที่ชีวิตไม่มั่นคง ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะนั้นความยากจนส่วนใหญ่ ก็จะอยู่กับแรงงานนอกระบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเกษตรกรรม นะคะ เอาภาพ สัดส่วนคนจนนะคะภาพที่ 1.3 มาดูเร็วๆก่อนก็ได้ นะคะ 1.3 สัดส่วนคนจนจำแนกตามรายภาคคือเขามาดูความสามารถในการจ่าย นะคะความสามารถในการจ่ายเนี่ย จำนวนคนจน เมื่อเอาความสามารถในการจ่ายมาดูแล้วเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยคนจนก็จะน้อยที่สุดถูกไหมคะเห็นเส้นสีน้ำเงินอยู่ข้างล่าง เส้นสีเขียวคือภาคกลาง นะคะก็แปลว่าโดยทั่วไปแล้วคนกรุงเทพและคนภาคกลางนั้นเนี่ย เรียกว่าดีมาก เราจะเห็นว่าจากปี 45 มาปี 49 เน้นต้องขอพูดนะว่านั่นมันเป็นยุคในยุครัฐบาลไทยรักไทย เราจะเห็นเลยว่าตัวเลขสัดส่วนคนจนเนี่ยลดลงมาอย่างชัดเจนเลย จากปี 45 มาเป็นปี 49 คุณดูดัชนี นะท่านผู้ชมดูดัชนีนะก็จะเห็นว่า มันตีลงมาก็คือจำนวนคนจนเนี่ย ลดลง จากปี 45 มาปี 49 หลังจากนั้น 49 มาถึง 53 เนี่ย นะ มาปี 53 เนี่ยก็ ค่อนข้างคงที่แต่คนกรุงเทพพอปี 54 กลับมีจำนวนคนจน สูงขึ้น นะสูงขึ้นในปี 54 ในปี 54 รัฐบาลของใครเอ่ยเราก็ไม่พูดกันก็แล้วกันนะคะในปี 54 หลังจากถูกปราบเมื่อปี 53 ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าถือว่าปี 55ก็ดีขึ้น นะ54 นี่เพิ่งมีรัฐบาลหนึ่งเข้ามานะเข้ามาในช่วงที่ กลางปี 54 แล้ว หลังเดือนกรกฎาคมกับมีน้ำพอมาปี 55 ที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนั้นก็ดูตัวเลขก็ลดลงมาอีกนะคะสัดส่วนคนจนในกรุงเทพลดลงภาคกลางลดลง ภาคกลางลดลงแต่ว่าถ้าเราดูแล้วทั้งหมดเราจะเห็นว่าเส้นข้างบนน่ะคือ คนจนภาคตะวันออกเฉียงเหนือสีดำนะคะบนสุดตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะ ก็คือ จากถ้าดูตัวเลขก็ 44.16% ในปี 45 มา 55 เนี่ยเป็น 19.79% แต่ว่า ก็ยังถือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีคนจน เป็นสัดส่วนมากที่สุด แล้วสีแดงก็คือภาคเหนือ ต่ำลงมาเป็นเส้นแดงแล้วก็ มีสามเหลี่ยมเป็นจุดๆนะคะจุดที่เห็นเป็นสามเหลี่ยมคือภาคเหนือ ภาคเหนือก็มีสัดส่วนคนจนเนี่ยมากรองลงมาจากภาค ตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จาก 41% เราจะเห็นว่ามันปีนขึ้นมาเนี่ยใกล้ๆกันนะคะแล้วก็ลดลงมาต่ำกว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่นิดหน่อย นะเพราะนั้นถ้าถามว่าสัดส่วนคนจนอยู่ที่ไหน ถ้าดูกราฟนี้ก็จะเห็นได้ว่าอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคเหนือเนี่ยมากกว่าภาคอื่นๆส่วน สีส้มออกเหลืองๆนั้นคือค่าเฉลี่ยทั่วประเทศ ภาคใต้เนี่ยรองลงมาจากภาคเหนือนะคะ ภาคใต้ ออกสีม่วงๆนะคะหน้าจอคือดำเนี่ยอีสานแดงถัดลงมานั้นคือเหนือ นะคะส้มนั่นคือค่าเฉลี่ยแล้วเป็นสีม่วงที่แอบอยู่กับสีส้มใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยคือภาคใต้ นะคะ แต่ภาคกลางกับกรุงเทพมีคนจนน้อยกว่าฉะนั้นท่านผู้ชมทางบ้านก็มีจินตภาพได้แล้วว่าคนจนอยู่ที่ไหน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางกรุงเทพนะเราก็มีภาพสีดำสีแดงนะคะสีม่วงสีเขียวสีน้ำเงินที่เราเห็นอยู่เนี่ยว่าอีสานเนี่ยมีจำนวนคนจนเนี่ยมากที่สุดนะแม้ว่าจะลดลงมาเหมือนกับภาพรวมทั้งประเทศนะคะเหมือนกับภาพรวมทั้งประเทศ แต่ว่า ก็ ยังเป็นพื้นที่แบบเดิมก็คือลดยังไงอีสานก็ยังมีคนจนมากกว่าอยู่ดี แล้วกรุงเทพก็ยังมีคนจนน้อยกว่าอยู่ดีเพราะนั้นหมายความว่า สัดส่วนคนจนในแต่ละภาคเนี่ยมันคงที่มาตั้งแต่ปี 31 หรือปี 45 จนถึง 55 ก็คือครองแชมป์คนจนก็คือภาคอีสานที่อยู่เส้นสีดำข้างบนสุดแล้วติดคู่กันมาก็คือภาคเหนือนะ อันนี้ก็คือ คิดว่าพี่น้องก็คงจะ จำได้นะคะว่า สภาพเป็นอย่างไร ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือคนจน